ก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม NIKKE เช่นเคยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นหลังจากที่เขาไลฟ์ หนึ่งจุดห้า ปีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แน่นอนว่า หนึ่งจุดห้า ปีเนี่ย มีแต่ของแจกเบิ่มๆเลยนะฮะคือรื้อ นะ คือตอนหนึ่ง ปีเนี่ยก็ มีการงานจัดงานอีเวนต์นะครับ มีแจกโอ้โหกาชา ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ที่ไปไปมาๆเนี่ยตอนนี้ หนึ่งจุดห้า ปีเนี่ย ถือว่าเยอะกว่ามากๆนะ ตามความรู้สึกผม โอเค วันนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับว่า เขาแจกอะไรเราบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมาไล่กันทีละอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ สิ่งที่ไม่ได้อยู่ในอ่าหนึ่งจุดห้า ปีนะครับ อันอันนี้ก็คืออยู่นอกอยู่ก่อน ก็คือโค้ดนะครับ จะมีอยู่สามโค้ดเนาะ โอเค ก็จะเป็นโค้ด one and half anniversary how นะครับ ใช่ปะ <laughs> แล้วก็ <coughs> ไม่ใช่ how show นี่หว่า <coughs> มันเขียนแปลกๆเนาะแล้วก็มี โค้ดนะครับ น่าจะเป็นรหัสรหัสอะไรสักอย่าง อันนี้ไม่มั่นใจ อาจจะเป็นวันที่หรือเปล่า แต่ไม่น่าใช่ทำไมมันลงท้ายด้วยสามสาม <coughs> แล้วก็โค้ดนะครับ B with Commander เนาะก็ เป็นโค้ดเพชร หกร้อยแล้วกัน แล้วก็ตั๋วขยายช่องตัวหนึ่ง แล้วก็ คนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตั๋วสิบใบนะครับ แต่เป็นตั๋วทูต <laughs> ตู้ถาวร ซึ่งผมก็ผมกับคนในกิจก็ลองสุ่มแล้วนะครับ แล้วก็ลองเกลือเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เอาไปกรอกกันได้ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโค้ดเนี่ยมันจะถึงวันที่เท่าไหร่นะ ก็คือ ต้องดูกันอีกทียาวๆ <laughs> ว่าโค้ดจะหมดเมื่อไหร่ โอเค <coughs> อันนี้ก็เป็นส่วนของโค้ดใหม่นะครับ ต่อไปเราไปดูกันนะครับว่าเขาแจกอะไรบ้างเนาะ ก็ หนึ่งจุดห้า ปีเนี่ยเขาแจกทั้งหมด ร้อยแปด โลนะครับ จะมาจากการล็อกอิน การเล่นอีเวนต์นะครับ แล้วก็ <coughs> อะไรอีกต่างๆนานานะครับ ก็มีอยู่สองสามอย่างก็เลยล็อกอินเล่นอีเวนต์นะครับ ทำ quest อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งจะเป็นตั๋วระดับ สูง ห้าสิบห้า ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วตู้ถาวรหรือตู้ ตู้ทั่วไปเนี่ย สามสิบ นะครับ แล้วก็ ขยายช่องหนึ่ง แล้วก็สุ่มคาวฟรี ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อวันนะครับ <coughs> ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อวัน ยี่สิบเอ็ด ครั้งก็คือสุ่มฟรีทุกวัน ยี่สิบเอ็ด วันนั่นแหละ <coughs> วันละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มีเพชร หกร้อย เพชร อันนี้น่าจะรวมโค้ดหรือเปล่า ไม่มั่นใจ <coughs> มีกล่องนะครับ กล่องรับตัวละคร เอส เอส อาร์ สำหรับกิโลและไลนะครับ ซึ่ง เป็น กล่องเลือกนะ ไม่ได้รับทั้งคู่ นะ ต้องเลือกนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ไลเนี่ย ก็อาจจะต้องคิดหนักหน่อยว่าจะเอากิโลหรือไล ซึ่ง <coughs> ผมมีไลบวกสามอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้อะไรมาก ก็คงเลือกกิโลแบบ easy ไป ไม่มั่นใจว่าเขามีแจกตัวละครกิโลกี่ จนแบบปลดสามหรือเปล่า แต่ตามปกติแล้วเนี่ย มันจะต้องแจกจนปลดสามนะ พวกตัวฟรี เอาจริง โอเค <coughs> แจกก็ลงประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืม login เข้าไปทำ quest ไป login ไปสุ่มเนาะ จะได้ มีของเยอะๆ โอเค ต่อไปเป็น บทใหม่นะครับ บทที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง ในช่วงของ หลังจากที่เราฝาก อ่า ใครอะ ฝากมูเดเนียไว้กับพวกของ Kingdom นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า squad เขาเรียกว่าอะไร จำไม่ได้ละ <coughs> ก็จะอยู่กับคราวแล้วก็ น้องเขาชื่ออะไรอีกตัวหนึ่งเคมี่หรือเปล่า จำไม่ได้ จำจำชื่อน้องไม่ได้จริง โอเค ก็ <coughs> จะไฟกับวินดิตัสนะครับ หรือเป็นบอสใหม่นะฮะ น้อง คนนกรีด น้องแมงป่องครับ โอเค อันนี้ก็เนื้อเรื่องน่าจะเมามันนะครับ แล้วก็มีโมชุดใหม่ด้วย สวยงามอารามเทสำหรับใครที่ยังไม่เล่นเนื้อเรื่องบทล่าสุดของ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ย ก็ค่อนข้างที่ต้องรีบต่อนิดนึงนะ เพราะว่าบทใหม่จะมาเนี่ย เดี๋ยวตามเนื้อเรื่องเขาไม่ทันนะโดน spoil ได้ โอเค ก็บทใหม่ก็ลงประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องเนื้อเรื่องเสริมเลยนะ ก็คือสำหรับใครที่ เล่นก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะมีอัปเดตในเรื่องเสริมเข้ามาใช่ปะก็คือจะเป็นในเรื่องในส่วนของที่ กลุ่มของไพโอโรเนียเนี่ย ดูแลน้องโมนะครับ แล้วก็เอาไปฝากกับแก๊งนี้แหละ ก็แนะนำให้เล่นในเรื่องเสริมก่อนด้วย จะได้ตามบทนี้ทัน โอเค อันนี้ก็สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ต่อไปเป็นตัวละครนะครับ ก็ จะมีคราวนะครับ ก็ ตัว จะเรียกว่าจะยังไงดีอะตัวบทของตัวตัวบทเด่นของ อีเวนต์นี้บทนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะมี กิโลนะครับ ก็ เอส เอส อาร์ แจกฟรีเนาะ ก็จะมีคราวมาให้สุ่ม ในตู้นะครับ เป็น limited จะเรียกว่า limited ก็ไม่ได้ เรียกว่า Pilgrim limited pick อ่า time up ก็แล้วกัน <coughs> ก็ใครที่ไม่สุ่มในช่วงนี้ก็ไปสุ่มเอาในตู้ถาวรเนี่ย มันออกยาก บอกตามตรงเลยนะ ว่าออกยาก ถ้าไม่มีดวงจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ แนะนำให้สุ่มไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เป็น ในส่วนของ Defender เป็นตัวโล่อะเป็นตัวโล่ของพิวกิมนะครับ เบอร์สอง เป็น machine gun นะครับ ปืนกลหนักเนาะ <coughs> อันนี้ก็เดี๋ยวรอดู skill ออกมาอีกทีครับ แต่คิดว่าน่าจะเก่งในด้าน เอ โอ อี นะ ก็คือ พี วี อี พวกแบบ เล่นตามด่านอะไรอย่างนี้น่าจะเก่ง แต่ พี วี พี นี่น่าจะไม่แนะนำเพราะว่ามันเป็น machine gun นะครับ โอเค ส่วนกิโลนี่ ก็ตามสไตล์ตัวฟรีอ่ะ ตัวฟรีส่วนมากมันก็ไม่ได้โหดหรอก อันนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีก็แล้วกันสำหรับกิโล นะ โอเค ต่อไปก็หลังจากตัวละครเนี่ยก็มาเป็นในส่วนของชุดนะครับ ชุดก็ชุดแรกก็จะเป็นน้องโบเนเนียเรานี่เองนะครับสำหรับใครที่เล่นในเรื่องพาสในเรื่องเสริมที่อัพมาล่าสุดเนี่ยจะรับรู้นะครับว่าน้องเนี่ยได้ร่างใหม่ จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะเป็นร่างใหม่มากเลย เพราะว่า น้องได้ร่างนี้จากการที่น้องแบบ เข้าอกเข้าใจแบบเข้าอกเข้าใจว่าแบบ ว่าแบบ เราแบบทำไมเราต้องทำเรามีหน้าที่อะไรอะไรต้องทำแล้วแบบเราต้องแบบปกป้อง คนคนนี้เพื่อที่จะได้แบบอะไรอะไรไงยังไงเนี่ยผมก็บรรยายไม่ถูกเหมือนกัน <coughs> แต่น้องเนี่ยเข้าใจถึงแก่นแท้ของการแบบปกป้องใครสักคนหนึ่งแล้วเขาก็จะปกป้องเราแบบการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะมันทำให้น้องได้ร่างนี้มาซึ่งทำผมก็แปลกใจมากว่าคือตอนแรกอ่ะเขา spoil มาผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นชุดก็ดีแล้วพอไปมาเล่นในเรื่องเนี่ย มันดันดูเหมือนเป็นร่างใหม่มากกว่าผมก็แบบ ชิบหายละใจไม่ดีกูต้องเสียตังค์สุ่มเพิ่มกาชาเพิ่มแต่จะสุ่มข่าวสุ่มอะไรอีก โอ้โห เกินไปหรือเปล่าน้องสสรุปแล้วก็กลายเป็นชุด แต่จริงๆแล้วผมว่ามันควรจะเป็นตัวมากกว่า เพราะว่าน้องเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนชุดอะเข้าใจปะมันเหมือนแบบน้องเป็นชุดเดิมแล้วน้องก็แบบ แตกหน่อออกมา ฟักออกจากดักแด้อะกลายเป็นร่างเนี้ยมันไม่ควรจะเป็นชุดอะ <laughs> เอาจริงๆ โอเค แล้วก็เป็นชุดเป็นพาร์ทประจำเดือนนะครับ ก็จะเป็นของ Midnight Strawberry Diesel นะครับ ก็ถือว่าสวยมากนะ ตามความรู้สึกผม มันอารมณ์ประมาณ ชุด อ่าฉลองครบรอบหนึ่งปีอ่ะ ตอนนั้นจะเป็น ในส่วนของ ใครวะ เอาไม่ได้ ใครวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลืมแล้วเนี่ย โดโรธีเออ มันไม่ได้เป็นตัวลูกรักผมครับ ผมก็เลยจำไม่ได้โดโรตอนนั้นเป็นโดโรธีกับ ใครเนี่ย ลืมหมดแล้วเนี่ย คือชื่อตัวตัวไม่แบบ ฮารานนะครับฮารานตัวนี้เนี่ยอ่ะเปิดให้ดูเลยแล้วกัน มันเป็นชุด แบบออกงานปีใหม่งานเลี้ยงอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ก็ดีเซลเนี่ยก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับชุดออกงานสวยอยู่นะ อันนี้เป็นชุด Battle Pass นะครับประจำเดือนไม่ใช่ของอีเวนต์หนึ่งปีเนาะของอีเวนต์หนึ่งปีเนี่ยจะเป็นของสโนไวท์นะครับอัศวินขาว ซึ่งค่อนข้างที่จะ สวยอยู่นะ สำหรับใครที่ อวยสโนไวท์หรือมีสโนไวท์เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อติดไว้เพราะยังไงเป็น Battle Pass ของอีเวนต์เนี่ยมันคุ้มค่ามากนะครับมันได้ตั๋ว ตู้ขั้นสูงเนี่ยหรือตู้ limited เนี่ยสิบห้าใบแล้วก็ ตั๋วตู้เฮ้ยตั๋วตู้ตั๋วตู้ limited เนี่ยสิบใบแล้วก็ตั๋วตู้ถาวรสิบห้าใบนะครับแล้วก็ ไอ เศษชิ้นส่วนสุ่มทอง เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ทองหนึ่งห้าสิบนะครับ ซึ่งมันคุ้มค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่ากว่าพวก Battle Pass ประจำเดือนเนี่ยมันจะได้แค่ skin แล้วก็ Battle Pass เอ้ยตั๋วตู้ถาวรนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะ มันก็ได้แค่กล่องถาวรนะแต่อันนั้นมันได้ limited เลย ถือว่าหน้าตาดีมากนะสำหรับ Battle Pass นะครับก็อย่าลืมไป สุ่มไปซื้อ ก็แล้วกันนะครับสำหรับชุดชุดโมเดอร์เนียเนี่ยผมจัดแน่ๆเดี๋ยวรอรอรอคลิปได้เลย เดี๋ยวผมจัดแน่นอน อ่ะชุดแล้วก็จริงๆผมว่าคือตอนแรกอะผมจะเก็บแค่สองอันก็คือโมเดเนียกับสโนไวท์แต่ไปมาๆก็แบบว่า ดีเซลก็สวยด้วยแหละเอาจริงดีเซลนี่ออกแนวคล้ายโมเดเนียนะหน้าตา เนาะโอเคปิด โอเคต่อไปเป็น พูดถึงชุดแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับตอนครบรอบหนึ่งปีก็มีการโหวตชุดเนาะแล้วก็ ตอนนั้นโมเป็นคนชนะนะครับแล้วก็ได้ชุดไปเป็นชุดหวานๆยังหวานอยู่ โอเค รอบนี้ก็หนีไม่พ้นนะครับหมวกแดงมาแรงแซงทางโค้งนะครับที่สองเป็นโดโรธีที่สามเป็นสกาเลต แต่อันนี้ผมแปลกใจมากที่โดโรธีได้ที่สองคือแบบว่าอีกอีก จริงๆมันก็ห่างเยอะแหละ แต่แบบว่าโดโรธีเนี่ยมีชุดครบรอบหนึ่งปีไปแล้วอ่ะแม่งไม่ควรที่จะได้ชุดเพิ่มแล้วชุดนั้นมันสวยแล้วเข้าใจป่ะสกาเลตดูสกาเลตดิ ถึงจะมีร่างใหม่แต่มันไม่มีชุดใหม่นะเว้ย ส่วนบรองนี่ก็ ก็มีชุดแล้วแหละ เอาจริงผมโหวตโหวตไป โหวตไปห้าตัวใช่ป่ะมันติด top four สี่ตัวก็คือหมวกแดงสกาเลตบรองแล้วก็สกาเลตล่างอีกร่างหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่ผมโหวตจะเป็นสโนไวท์อันนี้ได้ที่เท่าไหร่เนี่ยสิบหก เยอะอยู่เนี่ยสิบแปดหรือเปล่าเนี่ย อ่านไม่ออก โทษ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  ก็เดี๋ยวรอชุดสโนไวท์เอ้ยชุดหมวกแดงแต่ใครที่ มีนะครับก็รอเก็บกดรับได้เลยใครที่ไม่มีก็กดรับไปก่อนได้ครับอารมณ์ประมาณโมก็คือเก็บชุดไว้ก่อนถ้าได้ตัวมาค่อยใส่ นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นบอสใหม่นะครับประจำ ในเรื่องเนาะอิน ดีวิเลีย นะฮะน้องแมงป่องผู้น่าสะพรึงนะไม่มีอะไรอันนี้ แล้วก็มี อีกสองอัปเดตนะครับก็คืออัปเดตพวก เพิ่มเติมนะครับก็คือพวกฟีเจอร์ต่างๆนะครับมี ด่านใหม่ใน sector ที่หายไปนะครับรางวัลสองเท่าสกัดกั้นอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ มีการเพิ่มอีเวนต์เก่าๆมินิเกมอะไรเข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่นอีเวนต์ครบรอบหนึ่งปีเนี่ยไอ Brand New Year เนี่ย ตอนนี้ก็คือมันยังไม่มีให้เล่นเนาะเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะเพิ่มเข้ามาให้เล่นนะครับซึ่งผมก็อยากกลับไปเสพเนื้อเรื่องน้องโมมากเลยคิดถึง เฮ้ยคือแบบว่าเล่นเนื้อเรื่องล่าสุดแล้วแบบ พอเจอน้องโมแล้วแบบอ๋ออยากกลับไปเสพเนื้อเรื่องเก่า โอเคก็จะกลับมาให้เสพนะครับแล้วก็มีการอัปเดตในอนาคตเนี่ยก็จะมีพวกของ มีพวกของประจำตัวนะครับก็ ก็คือเหมือนแบบเป็นพวกแบบ ไอเทมเสริมมาแหละนะ ก็จะมีประจำตัวตัวละครมาให้ซื้อนะครับอันนี้น่าจะให้ซื้อในร้านค้าเนาะ เดี๋ยวต้องดูทีว่ามันขายเป็นอะไรอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจแต่แนะนำให้ดองพวกแต้มกิลดองพวกแต้ม พี พี ดองไว้ก่อนนะครับเผื่อมันจะใช้ซื้อเนาะ อันนี้แนะนำให้ดองไว้ก่อน โอเค <coughs> ประมาณนี้นะฮะสำหรับ อัปเดตนะ จริงๆก็มี spoil มานิดนึงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะ หยิบ spoil หยิบ spoil มานิดนึงนะฮะก็ เกี่ยวกับ อ่าในเรื่องในอนาคตนะฮะ อันนี้ก็จะมีอยู่สองอันเนาะ เดี๋ยว เอาภาพขึ้นมาก่อนอันนี้ไม่ได้เซตไว้ก็เลย ต้องมานั่งดึงนิดนึง โอเค อันนี้ภาพแรกก่อนแล้วกัน เอาอันนี้เป็นภาพแรกก็คือ เป็นภาพ ระหว่างน่าจะเป็นระหว่างอ่า ไคกับลาพี่นะฮะอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่คิดว่าคนที่หันหลังให้เราเนี่ยน่าจะเป็นเกรฟ ตัวใหม่ ตัวใหม่ที่เราไปเจอในเนื้อเรื่องล่าสุดนะครับ ก็ ดูกันอีกทีก็แล้วกัน นะ แต่ที่เราน่าจะฮือฮามากที่สุดเนี่ยก็คือ การปรากฏตัวของซินโดเรลล่าเนาะอันนี้นะครับก็ สำหรับใครที่เล่นใน Red F มานะก็จะรับรู้นะครับว่าน้องเนี่ยเป็น เป็นแบบว่าเป็นนิเกะแบบช่วงแรกๆเลยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นและเก่ง คิดว่าในช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะเก่งเป็นรองแค่ลิลิธ นะครับ คนเดียวนะตามความรู้สึกนะครับ ลิลลี่ไว้นะฮะ ไม่มั่นใจว่าชื่อ ท่านหัวหน้าเราอ่านชื่อว่าอะไรวะ <laughs> ผมอ่านว่าลิลลี่ โอเค ก็ซินเดอเรลล่าเนี่ยก็ มาแน่นะครับ มาในอนาคต เราน่าจะได้ช่วยเอาร่างกายน้องมาในบทที่ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบนี่แหละ แต่เดี๋ยว ตัวน้องเนี่ยเข้าเมื่อไหร่ก็ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในฐานะอะไรนะ ก็คืออย่างเช่น อินวิลิเตไอบอส เนี่ยบอสไหนวะเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโดนเราตบปุ๊บน่าจะไปอยู่ในคุกนะครับ ได้อยู่ในไปอยู่ในโหมด train คุก เหมือนกับไอ ตัวไฟก่อนนั่นเนี่ยชื่ออะไรวะ อ่ะหยิบ หยิบมาโชว์ก่อน เหมือนกับเออนี่ฮิลิเตอร์นะครับ ก็ ชื่อผมยังอ่านไม่ค่อยแบบคล่องนะครับขอโทษด้วยแล้วก็อาจจะพูดผิดๆขัดๆนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะเข้าคุกเหมือนกันนะฮะ
うずうずする。何でも
จริงๆแล้วผมอยากให้เขาเอา เอา ซินเดอเรลล่าเข้าคุกมากเลยคือแบบว่าผมดองแต้มกิวไว้แล้วอะคือแบบว่าถ้าซินเดอเรลล่าเข้าคุกนะ
私のもみんな
ผมอัดเลยอะ
お客さん来はったで。
ผมอัด ผมอัดคอเลยอะ โอเคน่าจะลงประมาณนี้ครับสำหรับอีเวนต์ครบรอบหนึ่งปีเนาะ หนึ่งจุดห้าครับขอโทษ โอเคก็ค่อนข้างที่จะแจกเยอะนะครับเดี๋ยวผมก็น่าจะ น่าจะมา น่าจะมา หนึ่งละหนึ่งก็คือคลิปไลฟ์ชุด ไม่ไม่ไลฟ์น่าจะอัดนะคลิปชุดกาชาของน้องโบ สองก็คือกาชาคราวกาชาคราวนี่เดี๋ยวดูอีกทีก่อนว่า อีเวนต์ไอ้ตู้ตู้เข้าปุ๊บแล้วผมสุ่มเลยหรือเปล่าหรือว่าผมจะดองแล้วค่อยสุ่มทีเดียวอันนี้เดี๋ยวดูก่อน แต่คิดว่าคือมันมันน่าจะระยะยาวก็คือแบบว่า คือตู้เข้ามาปุ๊บเนี่ยผมน่าจะแบบ ไหนจะมีแบบตั๋วจากเบนเนพาร์ตั๋วจากกาชาชุดโมอะไรเงี้ยมันมีปัจจัยมาหลายอย่างเพราะฉะนั้น อาจจะฟาร์มเก็บมาสุ่มทีเดียวหรือว่าจะค่อยๆสุ่มไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ก็คือ ยังไงผมก็ต้องเอาเอามาแน่ เพราะว่าตอนนี้ก็ดองตั๋วทองไปละห้าร้อยสี่สิบเอ็ดใบ ถ้าอย่างน้อยออกมาสักสองตัวเนี่ยผมก็จะทำปลด สามดาวให้นะ ถือว่า คือแบบว่าแอนิเมชัน แอนิเมชันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากนะ ตามความรู้สึกผม อยู่ไหนภาพขอภาพหน่อยครับนี่ แอนิเมชันเนี่ยขี่ม้าขึ้นไปจะเรียกว่าบนอวกาศนะ คือคือคือถ้าไปดูแอนิเมชันมันเนี่ยขี่ม้ากระโจนขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เหมือนจะพุ่งไปบนอากาศนะ แล้วก็ไปเก๊กเท่ อยู่ข้างบน หน้าตาดีมาก แต่ผมแปลกใจที่เขาไม่มาคู่กับ อ่า คนรับใช้น้องนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมคิดว่ามันน่าจะแบบเล่น skill คู่กันเหมือนพวกนอยพวกบรองบรองได้นะครับ หรือไม่ก็คู่นักเรียนเนาะมันดูน่าจะเล่น skill คู่อะไรได้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรมาทีละตัวก็ดีครับ ไม่เปลืองดีโอเคครับเจอกัน ใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ